เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวคาเฟ่ในตัวเมืองลำปางกันนะคะ ฝนตก ฝนตกหนักมาก ฝนตกตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุด ตอนนี้เก้าโมง <sighs> แป๊บหนึ่ง เปิดประตูบ้านพร้อมแล้วค่ะ พร้อมเที่ยว ดูค่ะ ฝนตกแต่เช้าเลย ตกแต่เช้า ฝนตก สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกันไปคาเฟ่ในตัวเมืองลำปางนะคะ เราจะไปคาเฟ่ไหนกันดี เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร้านแม่ย่าเรือนกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปแวะคาเฟ่สวยๆ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ
เราต้องการความอร่อย
ฝนตก
ไม่ขายแล้วนะ
จ้ะ
เออบอกไม่ขายแล้ว ขึ้นบนตลาดหมดเลย อันนี้ตลาดรอบเวียง
ตลาดรอบเวียง
ตลาดตอนเช้า
อืม
อันนี้มาจากลำพูน
เอา
มาจากลำพูนเชียงใหม่ผักนะ ส่วนมากเขาจะมารวมกันซื้อที่เนี่ย
อืม อ๋อ อยู่ข้างๆโรงเรียนบุญยวาทเลยเนาะ
อ่าข้างๆเรียนไปว่า
อืม
อ๋อ
เรามากินข้าวเช้ากันที่ร้านแม่ยอดเรือนนะคะ เช้านี้ ตัวละบาทนะ เอาสาวบาท
คนโตคนโตกิน
เดี๋ยวไปเปิดเทอมแล้วนะค่ะ ส่วนมันลูกเลยนะ ห้าบาท ปลาท่องโกตัวละบาท
สวัสดีครับ
ซูมไม่ได้
บ้านตี
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของพื้นเมือง หน้า หน้าเทศบาลสี่
หน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนเทศบาลสี่ค่ะ ก็จะมีชุดพื้นเมืองกระโปรงกระเป๋า แฮนด์เมดต่างๆเนาะ ปลาท่องโกตัวละบาทที่เรายืนรอมาตะกี้นะคะ
อันนั้นดูมัน มันจะ
ร้อนๆกรอบๆ
หมูนี่
เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าจะอร่อยไหม
มัน
ปลาท่องโกตัวละหนึ่งบาทค่ะ
พอตอนนี้
อืม กรอบนอกนุ่มในเท่ากับตัวใหญ่เลยค่ะ
ห้า
อืมนุ่มนะ
ห้า ห้าบาทของน้อง
นะคะ
ไม่ใช่น้องมาเลย ก็บอกเอาบอกไป
ถ้ากินกับกาแฟแบบโบราณโบราณเด็ดเลยค่ะ อร่อย
แล้วก็มาเป็นภาคหนอเรา
อร่อยค่ะ ตัวละบาทร้อนๆ
ก็มาเป็นภาค
ก็ได้ค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นรถม้าจังเลยค่ะ แต่ว่ามันอยู่ไกลไปหน่อยเนี่ยค่ะ เห็นปะ เนี่ยลิบๆตรงเนี้ยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยตลาดตลาดจีนนะคะ ที่เป็นถนนคนเดินของลำปางเมื่อคืนนี้แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปร้านกาแฟกันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสะพาน
รัชดา
รัชดาภิเษกสะพานเก่าค่ะ เดี๋ยวนี้
เลย
นะคะ ร้านกาแฟค่ะในข้างๆสะพานรัชดา บรรยากาศร้านกาแฟนะคะ น่านั่งมากเลยข้างในก็จะแบบมีโต๊ะบาร์น่านั่งมากเลย แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น
อ้าวแต่คุณอะ เนี่ยโอ้
คลอง
ในน้ำ
มุมถ่ายรูปก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีทางโน้นด้วย นี่นะ บรรยากาศที่นั่งอยู่ในร้านนะคะ มองไปก็จะเห็นสะพาน สะพานรัชดา นั่งมองไปเห็นสะพานรัชดา แล้วก็เป็นแม่น้ำปิงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอ้ยแม่น้ำวัง
น้ำวาง
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำวังนะคะ เห็นไหม ถ้ามานั่งตอนกลางคืนน่ะ บรรยากาศน่าจะดีมากๆเลยค่ะ
จะเอาแสดง
นะคะ
ยัง
ข้างล่างอ่ะก็แบบเป็นที่นั่งเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศแถวบ้านนะคะ ก็ เป็นไงคะ ชุ่มฉ่ำ เช้านี้หลังฝนตก